ครับ ผมขอพูดถึงเสนะครับ นะ ผมไม่แน่ใจว่าเสเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า เพราะจะมีหลายคน ว่าเสน่าจะเกษียณอายุราชการแล้วหรือเปล่านะครับ ว่าแกเป็นคนเดียวกันกับที่โทรมาหารองมณฑลทหารบกที่ 26 ที่เช็คระบบคลื่นความถี่ให้ผมนะฮะ ที่เช็คระบบคลื่น อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ ตอนที่ผมเข้าพบรอง มทบ 26 นะฮะ มันเป็นการตั้งเวลาไว้ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นพอผมเข้าไปข้างในปุ๊บ จะมี สห ครับ จะมี สห ยืนส่องมือถืออยู่ข้างหน้าออกมาต้อนรับนะ ใต้หน้าจอมือถือจะเป็นการทับระบบโปรแกรมของการสื่อ นั่นคือ สห แต่ผมปรับดูตัวภายใน แต่ผมปรับดูตัวภายในจะมีตัวอยู่ภายในของ สห ในมณฑลทหารบกที่ 26 หลังจากนั้น พอผมเข้าไปนั่งได้มีรองมณฑลทหารบกที่ 26 เดินเข้ามาก่อนท่าน ผบ. มทบ 26 นะฮะ พอได้นั่งคุยแล้วท่าน ผบ. มา มีเสียงพูดบอกก่อนว่าอีกกี่นาที กี่นาที เขาบอกว่าผัวจะโทรมานะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่เสหรือเปล่า ที่เคยทำงาน ที่เคยเป็นทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ได้หลุดเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ในการดักฟังในแดนความมั่นคงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลุดเข้ามาที่ผม หลังจาก คือจะมีตัวอยู่ทั้งตัวของรอง มทบ 26 และทั้ง ผบ. และหลายคน นั่นคือตัวภายในที่อยู่ในตัวของพวกท่านนะ จะปรับดูหลายอย่าง หลังจากนั้นมีเสียง มีคนโทรมา แล้วได้ยินเสียงสายสนทนา แล้วก็ตรงตามที่มีเสียงบอกก่อนนะ หลังจากนั้นมีคนโทรมาจริง หลังจากนั้นเหมือนกับเสียงนั้นพูดว่า ไม่ต้องพูดอะไร ฟังที่มันพูดพอ แล้วก็ขยับหัวมาอย่างนี้ครับ คล้ายกับเหมือนใส่บล็อกคำหรืออะไรบางอย่างหนึ่ง อย่างนี้นะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันกับที่เสนั้นนัดผมไปหา วันที่เสนั้นมาประชุมที่สโมสรทหารบก แล้วนัดผมไปมีเพศสัมพันธ์ท่าตะแคง ที่โรงแรมปฏิพัฒน์ แล้วเคยจะให้ผมนั้นไปขายของที่ปราจีนบุรี ว่าจะให้ค่าแรงผม 300 อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ว่าเสดูแลธุรกิจให้เพื่อน มันเป็นเหมือนโปรแกรมเหมือนใครใส่อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะ ณ ครั้งนั้นไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันหรือเปล่า ผมพยายามถามตัวที่อยู่ในตัวคนหลายชั้น แต่เขายังไม่พูดบอกเขา แปลกๆ